Vlog วันนี้พี่เฟิร์สก็จะพาทุกคนมาทองหล่อนะคะ มาที่ตึกมาเช่เลยค่ะ ถ้าเกิดมารถส่วนตัวนะคะ ก็จะมีที่จอดรถไว้ที่ใต้ตึกเลยนะคะ นี่แล้วก็ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้นสองเลยค่ะ พี่เฟิร์สจะพาทุกคนมาที่ร้านลายเส้นนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ที่ทางร้านเขาชื่อร้านลายเส้นเนี่ย เพราะว่าเขาใช้เนื้อคุณภาพดีเลยนะคะ เนื้อเขาต้องมีลายนะคะ บวกกับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกคน เข้ามาในร้านนะคะ ทางซ้ายมือก็จะเป็นการปรุงอาหารให้เห็นเลยนะคะ ร้านคือสวยมากนะคะ สามารถถ่ายรูปลง ไอ จี ลงอะไรได้เลยนะคะ บรรยากาศในร้านก็ดีมากๆเลยค่ะใครที่อยู่ย่านทองหล่อนะคะ ก็สามารถไปกินได้เลยนะคะ เมนูก็มีให้เลือกหลายเมนูมากๆเลยค่ะ และราคานะคะก็คุ้มกับคุณภาพมากๆเลยค่ะ เพราะคุณภาพเนื้อที่นี่คือดีมากนะคะ เนื้อที่ดีต้องมีลายนะคะ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวคือเหนียวนุ่มมากนะคะ เดี๋ยวพี่เฟิร์สจะทานให้ดูนะคะ ทางร้านลายเส้นนะคะ ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ยังมีลายแซบอีกด้วยนะคะ ก็จะมีเมนูที่เป็นส้มตำนะคะ ตอนเย็นๆใครที่เลิกงานแล้วนะคะ ก็สามารถมานั่งกินส้มตำคอหมูย่างได้นะคะ พี่เฟิร์สก็สั่งน้ำลำไยมากินนะคะ เขาก็จะให้เนื้อมาด้วยนะคะ น้ำลำไยหวานอร่อยกำลังดีเลยค่ะ นี่พี่เฟิร์สหยิบกินเนื้อลำไยเลยสดชื่นมาก อีกแก้วหนึ่งก็จะเป็นกระเจี๊ยบอัญชันนะคะ พี่เฟิร์สก็อยากลองทั้งสองน้ำเลยนะคะ กระเจี๊ยบอัญชันคืออร่อยมากค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ หวานกำลังดีเลยนะคะ กลมกล่อมมาก ไม่หวานเลี่ยนค่ะ และเมนูแรกนะคะที่มาถึงคือลิ้นรันจวนค่ะ ทุกคนจะทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ อันนี้คือแบบพอกินเข้าไปเนี่ยใครที่ชอบทานเนื้อนะคะ คืออร่อยมากกลิ่นหอมเนื้อขึ้นจมูกเลยค่ะ หรือจะทานแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาไปชุบไข่นะคะ แล้วก็เอาไปจิ้มน้ำจิ้มนะคะ คืออร่อยมาก พี่เฟิร์สชอบตอนที่ชุบไข่แล้วนะคะ คือลิ้นรันจวนคือนุ่มมาก หอมเนื้อมากค่ะ สำหรับสายเนื้อนี่คือต้องมาเลยค่ะ และก๋วยเตี๋ยวที่พี่เฟิร์สสั่งวันนี้นะคะ ก็มีคาราล่าเส้นเล็กเนื้อวากิวนะคะ รสชาติน้ำคือกลมกล่อมเส้นคือเหนียวนุ่มหนึบคืออร่อยมาก เส้นคือกำลังดีมากๆเลยนะคะ พี่เฟิร์สชอบมากคือมันเข้ากับน้ำมากๆเลยค่ะ เขาจะมีระดับความเผ็ดให้ด้วยนะคะ พี่เฟิร์สสั่งระดับความเผ็ดสูงสุดเลยค่ะ ระดับสาม กินเข้าไปแล้วทุกคนคือแบบอร่อยมาก เส้นนุ่มมาก พี่เฟิร์สลองทานเส้นก่อนเลยนะคะ แล้วก็มาซดน้ำนะคะ กลมกล่อมมากทุกคน อร่อยจริงๆค่ะ และเนื้อวากิวของเขาคือหอมมาก คือไม่มีกลิ่นเหม็นคาว ไม่มีกลิ่นเหม็นเนื้อเลย หอมมาก อร่อยมากค่ะ ทุกคน ทุกคนต้องไปนะคะ ร้านลายเส้นตึกมาเช่อยู่แถวทองหล่อค่ะทุกคน แล้วเครื่องปรุงของเขานะคะ น้ำส้มสายชูที่นี่ทำเองนะคะ บอกเลยว่าสะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ และชามนี้พี่เฟิร์สก็สั่งเป็นบะหมี่หมูไอเบริโก้นะคะ พี่เฟิร์สเป็นคนที่ชอบทานบะหมี่มาก พี่เฟิร์สก็เลยสั่งอีกชามนึงเป็นบะหมี่นะคะ ซึ่งอร่อยมากนะคะ เนื้อหมูคือนุ่มมาก เป็นเนื้อหมูชั้นดีเลยนะคะ เป็นเนื้อหมูไอเบริโก้นะคะ แล้วพี่เฟิร์สชอบน้ำมาก น้ำคือกลมกล่อมมากทุกคน พี่เฟิร์สชอบมากจริงๆนะคะ อันนี้ทีเด็ดเลยค่ะ เกี๊ยวกุ้งทัฟเฟิลนะคะ แล้วก็ บวกด้วยซอสทัฟเฟิลค่ะ เนื้อกุ้งของเขานะคะจะเป็นกุ้งแก้วหนึบอร่อยมาก แล้วซอสทัฟเฟิลคือเข้ากันดีมากๆเลยค่ะทุกคนกรอบนอกนุ่มในหนึบอร่อยมาก อันนี้จะเป็นข้าวผัดเนื้อนะคะ พี่เฟิร์สชอบตรงเนื้อที่เอ่อเขาทำมากับข้าวผัดมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเนื้อเนี่ยเขาจะใช้ซอสปาดมานะคะ รสชาติของเนื้อก็เลยเข้มข้นอร่อยมาก พอทานกับข้าวผัดเนี่ยแล้วคือมันมันเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ชอบตรงเนื้อมากเพราะว่าพี่เฟิร์สจะเป็นคนที่ชอบทานเค็มนะคะ เนื้อตัวนี้ก็จะออกรสชาติแบบเค็มๆนิดๆแต่ว่าที่มันเค็มนิดๆเนี่ยเพราะว่าให้ทานเข้ากับข้าวผัดได้ดีมากๆ เพราะเขาใช้ซอสปาดมาตรงเนื้อนะคะทุกคน แล้วพอเอามากินกับไข่ อันนี้เป็นไข่เป็ดนะคะทุกคน คือแบบพี่เฟิร์สก็เจาะไข่แดงของเป็ดนะคะ แล้วทานกับเนื้ออร่อยมากทุกคน อันนี้คืออร่อยจริงค่ะ พี่เฟิร์สบอกเลยว่าเนื้อของเขาคือคุณภาพดีจริงๆนี่ แล้วก็ซดน้ำตามไปแบบนี้เลย นอกจากลายเส้นนะคะ แล้วก็เป็นข้าวผัดแล้วนะคะ พี่เฟิร์สก็พาไปมื้อเย็นเลยค่ะ ใครที่เลิกงานแล้วต้องมาเลยค่ะ ลายแซบค่ะ คอหมูย่าง ส้มตำปูปลาร้า ของโปรดของทุกคนแน่นอนค่ะ ส้มตำของเขาคือหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดรสชาติกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ แล้วคอหมูย่างของเขานะคะ เขาก็จะไม่ติดมันมากนะคะ แล้วเนื้อหมูของเขาคือนุ่มมากๆ ที่นี่คืออาหารคุณภาพดีสุดๆเลยค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะ สิบเก้า มิถุนาถึง สิบเก้า กรกฎาคมเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะทุกคน ใครที่เห็นคลิปพี่เฟิร์สนะคะ ทุกคนสามารถไปแจ้งโค้ดนะคะ เพื่อรับสิทธิ์ได้เลย โค้ดนะคะคือ แอล เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ รับสิทธิ์ฟรีอัปเกรดนะคะ เมื่อทุกคนสั่งเมนูก๋วยเตี๋ยวหรือเกาเหลาเนื้อวากิวนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท อัปเกรดเป็นคาราล่าวากิวมูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาท เนื้อออสรางวัลเหรียญทองเลยนะคะทุกคน และถ้าทุกคนสั่งเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูหรือเกาเหลาหมูนะคะคุโรบุตะในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แจ้งโค้ด แอล เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ทุกคนก็จะได้รับเกรดเป็นหมูไอเบริโกนะคะ ในราคา สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เป็นหมูสเปนที่มีรสชาติอร่อยที่สุดในโลกเลยนะคะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะคะ จะมีโปรโมชั่นช่วง สิบเก้า มิถุนาถึง สิบเก้า กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ แจ้งโค้ดได้เลยค่ะว่า แอล เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ จะได้รับสิทธิ์ฟรีอัปเกรดนะคะทุกคน กินของคาวเสร็จก็ตบด้วยของหวานเลยนะคะ วันนี้พี่เฟิร์สก็สั่งเป็นไอติมมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ ตัวเนื้อไอติมก็จะมีรสชาติเปรี้ยวแล้วก็ตัดด้วยน้ำปลาหวานนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ยิ่งกินยิ่งอร่อย ยิ่งกินยิ่งเพลินนะคะ เป็นเมนูที่แปลกสำหรับพี่เฟิร์สเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายิ่งกินยิ่งอร่อยจริงๆนะคะ ทุกคนต้องไปลองนะคะ ตัวเนื้อไอศกรีมนะคะ ก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะ แล้วตัดกับน้ำปลาหวาน คือมันเหมือนเราได้กินมะม่วงน้ำปลาหวานเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเย็นสดชื่น เนี่ยค่ะ ยิ่งกินยิ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคนอย่าลืมไปลองกันนะคะ ที่ร้านลายเส้นทองหล่อค่ะ ตึกมาเช่จ้า